แสงเทียนส่อง 2,566 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,566 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิด รับฟังธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ทรงตรัส สรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ ละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ
พวกเราเตรียม